สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวสุริยาไปแก้วหรือว่าครูลินนะคะ วันนี้นะคะทางโรงเรียนบ้านบางม่วงนะคะ ได้ให้คุณครูประจำชั้นแต่ละชั้นนะคะ มาจัดประชุมผู้ปกครองออนไลน์นะคะ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะคะ เนื่องจากเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงทำให้การประชุมผู้ปกครองนะคะ ต้องปรับมาเป็นการประชุมแบบออนไลน์ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะเริ่มการประชุมมา รู้จักบุคลากรแต่ละคนในโรงเรียนของโรงเรียนบ้านบางม่วงในปีนี้นะคะ ว่ามีใครบ้าง ค่ะ มาดูคนแรกเลยค่ะ ค่ะ คนแรกนะคะก็คือนางสาวดารินนาปานเสนหรือว่าผอ.หมูของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางม่วงประชารังสิตนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่สองค่ะ นางสาวทิพวรรณพันพานิชค่ะ เป็นครูชั้นประจำชั้นปีนี้นะคะ อนุบาล2ค่ะ ต่อไปค่ะ นางสาวพรเพ็ญเดชรุ่งค่ะ หรือว่าครูพึ่งนั่นเองนะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล3ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ นายอัครเดชเหมือนว่านะคะ หรือว่าที่เด็กๆรู้จักกันในนามว่าครูบาสค่ะ ค่ะ ครูบาสนะคะ ปีนี้จะประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ ครูบาสจะสอนในวิชาพละศึกษาและสุขศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ และวิชาการป้องกันการทุจริตค่ะ คนต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ นางสาวกองการบัญชรมาศพันธ์หรือว่าครูกิ๊กนั่นเองค่ะ ครูกิ๊กนะคะจะประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ครูกิ๊กจะสอนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และวิชาศิลปะค่ะ ต่อไปค่ะ นางสาวดารทิพย์มาสมบูรณ์ค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าครูดาค่ะ ครูดาจะประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ ครูดาจะสอนในวิชาภาษาไทยค่ะ ก็จะมีสอนชั้นป.1 ป.2 ป.3 และป.6 ค่ะ ต่อไปนะคะ นางสาวจันทิพาเพ่งดี หรือว่าครูส้มนั่นเองค่ะ ครูส้มจะประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะ และจะเป็นครูผู้สอนในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะ นางสาวโสริยาเปียแก้วหรือว่า ครูลินนั่นเองนะคะ ค่ะ ครูลินนะคะ ปีนี้ก็จะสอนประจำชั้นในชั้นประถมศึกษาปีที่5 และเป็นครูผู้สอนประจำวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นป.3 นะคะ และ สอนวิชาภาษาไทยในชั้นป.4 และป.5 และวิชาสังคมศึกษานะคะ ในระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ค่ะ ต่อไปนะคะ นางเนตรนภาถาวรสวัสดิ์นะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันคือครูอ้อยนั่นเอง ครูอ้อยนะคะ ปีนี้จะประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ค่ะครูอ้อยจะสอนในวิชาภาษาอังกฤษตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พระชัยพรก็คือเป็นครูพระของโรงเรียนบ้านบางม่วงนั่นเอง พระชัยพรนะคะ จะสอนในวิชาการงานอาชีพค่ะ ต่อไปนะคะ นางสาวนภัสสรเผ่าภูรีก็คือครูแจ่มนั่นเอง ครูแจ่มเป็นครูธุรการของโรงเรียนบ้านบางม่วงนะคะ จะรับผิดชอบในงานเอกสารต่างๆของโรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะ นายสนธยาจันทร์บางยาง หรือว่าที่เด็กๆรู้จักกันในนามว่าน้าดำหรือลุงดำนั่นเอง เป็นนักการภารโรงอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางม่วง และเป็นพ่อครัวที่คอยทำอาหารให้ครูและนักเรียนแต่ละคนกินในแต่ละวันนะคะ ค่ะกำหนดการเปิดภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ จะเปิดในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นี้ เปิดแน่นอนค่ะ แต่จะเปิดในรูปแบบไหน เดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบอีกทีนะคะ เพราะว่าถ้าสถานการณ์โควิดนั้นดีขึ้น มีผู้ติดเชื้อน้อยลง โรงเรียนก็อาจจะเปิดแบบที่ให้นักเรียนมานั่งเรียนได้ปกติ แต่ว่าถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นอาจจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแบบที่เราเคยเรียนกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวครูแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ค่ะ การรับเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนและค่าอุปกรณ์การเรียนก็คือค่าเครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนจะให้คนละ 360 บาท แต่ถ้าผู้ปกครองคนไหนจะนำเงิน 360 บาทนี้ไปซื้อเครื่องแบบนักเรียนเอง ก็ต้องนำใบเสร็จนะคะ ที่ซื้อครบ 360 บาทนำมาคืนโรงเรียนด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ถ้าสมมุติไม่นำใบเสร็จคืนให้กับโรงเรียน โรงเรียนก็จะต้องขอเงินสดคืนที่ให้ไป 360 บาทค่ะ แต่ถ้าผู้ปกครองคนไหนนะคะ จะซื้อเครื่องแบบนักเรียนกับทางโรงเรียน โรงเรียนก็จะจัดหาใบเสร็จมาให้เลย ผู้ปกครองก็ไม่ต้องไปเสียเวลาที่ออกไปซื้อเอง หรือว่าไปติดตามใบเสร็จเองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าซื้อกับทางโรงเรียน โรงเรียนจะมีใบเสร็จให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ค่าอุปกรณ์การเรียน 195 บาท ทางโรงเรียนก็จะจัดให้ตามความเหมาะสมของนักเรียนแต่ละระดับชั้นในวันเปิดเทอมนะคะ ก็จะครบ 195 บาท ก็คือจะจัดให้ครบไม่ว่าจะเป็นปากกาดินสอสียางลบไม้บรรทัด หนังสือสมุดก็คือครบอยู่ในนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ การแต่งกายในแต่ละวันนะคะ วันจันทร์นักเรียนจะใส่ชุดนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นชุดแบบใหม่หรือแบบเก่าก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ซื้อชุดแบบใหม่ก็ใส่แบบเก่ามาแบบปกติเลยค่ะ แต่ถ้าใครซื้อแบบใหม่ไป ก็สามารถใช้ทั้งแบบใหม่แบบเก่าสลับวันสลับอาทิตย์กันได้ค่ะอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะในวันอังคารก็จะใส่ชุดพละ โดยที่ประถมต้นก็คือป.1 ถึงป.3 จะใส่เสื้อสีม่วงแบบดังรูปนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ส่วนประถมปลายคือป.4 ถึงป.6 ก็จะใส่เสื้อพละสีม่วงและกางเกงขายาว ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ตามรูปที่ผู้ปกครองเห็นในจอนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วันพุธจะเป็น ทุกคนจะต้องใส่ชุดลูกเสือนะคะป.1 ถึงป.3 จะใส่ชุดลูกเสือสำรองก็คือเป็นเสื้อนักเรียนแบบนี้แล้วก็ติดตาโรงเรียนชื่อโรงเรียนบ้านบางม่วงประชารังสิตตรงนี้นะคะ สามารถ ซื้อได้ที่สหกรณ์โรงเรียนนะคะ มีขายค่ะ แค่ผู้ปกครองซื้อมาแล้วก็มาเย็บติดเสื้อให้กับนักเรียนทางด้านขวานะคะ ค่ะ แล้วก็ผ้าพันคอ หมวกวอกเกิลเหล่านี้สามารถซื้อได้ที่สหกรณ์เช่นกันค่ะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ส่วน อันนี้คือเสื้อนะคะ ส่วนกระโปรงก็คือใส่กระโปรงนักเรียนปกตินะคะ แล้วก็ ส่วนชุดของผู้ชายก็ใส่กางเกงขาสั้น ทั้ง แบบเก่าและแบบใหม่ได้ปกติเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนป.ประถมปลายป.4 ถึงป.6 นะคะ ก็จะใส่ชุดเนตรนารีและชุดลูกเสือดังรูปที่ผู้ปกครองเห็นนี้เลยค่ะ พวกอุปกรณ์วอกเกิลผ้าพันคอ ที่ติดหน้าอกต่างๆ ที่ติดแถบโรงเรียนเนี้ยค่ะ สามารถซื้อได้ที่ สหกรณ์โรงเรียนได้เลยค่ะ แล้วก็เชือกนะคะ ต้องมีเชือกแบบห้อยเข็มขัดแบบนี้นะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงซื้อได้ที่สหกรณ์โรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ ใส่เสื้อสีขาวเป็นวันธรรมะนะคะ ใส่เสื้อสีขาวธรรมะแบบนี้ ถ้าของใครเก่าหรือเลอะเทอะไม่สามารถซักออกแล้ว หรือว่าชำรุดแล้วก็สามารถมาซื้อได้ที่สหกรณ์โรงเรียนค่ะ สหกรณ์โรงเรียนมีขายอยู่นะคะ ใส่กับป.ต้นนะคะก็ใส่กับกางเกงขาสั้นป.ปลายก็ใส่กับกางเกงขายาวค่ะเหมือนชุดพละเลยค่ะ ค่ะต่อไปวันศุกร์นะคะจะเป็นชุดผ้าไทยสีม่วง ของใครที่คับแล้วหรือว่าขาดแล้วไม่สามารถใส่ได้แล้วก็ซื้อได้ที่สหกรณ์โรงเรียนเช่นกันค่ะมีขายค่ะ ส่วนกางเกงก็คือใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงก็ใส่เป็นกระโปรงนักเรียนผู้ชายก็ใส่เป็นกางเกงขาสั้นกางเกงนักเรียนธรรมดาค่ะจะเป็นแบบใหม่หรือแบบเก่าก็ได้ค่ะ ค่ะการปฏิบัติตัวของนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนที่ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนหน้าโรงเรียนเนี่ยนะคะผู้ปกครองจะต้องสวมแมสไม่ก็ใส่เฟซชิลด์มาด้วยนะคะทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองค่ะไม่สวมแมสก็ใส่เฟซชิลด์หรือว่าจะใส่ทั้งสองอย่างเลยก็ได้เพื่อเป็นการป้องกันที่แน่นหนามากขึ้นค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเดินเข้ามาในบริเวณโรงเรียนนะคะก็จะมีการวัดอุณหภูมิก่อน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อวัดอุณหภูมิเสร็จก่อนเข้าห้องก็จะให้นักเรียนมาล้างมือตรงอ่างล้างมือที่โรงเรียนได้เตรียมไว้ให้ค่ะ ค่ะและเราก็จะมีมาตรการนะคะ ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันไม่ว่าจะเป็นช้อน กล่องข้าว แล้วก็กระบอกน้ำโรงเรียนจะมีเตรียมไว้ให้แต่ละคนนะคะกระบอกน้ำเนี่ยค่ะ ผู้ปกครองนะคะสามารถหาให้นักเรียน ใหม่ก็ได้นะคะหามาเองค่ะเพราะว่าโรงเรียนเคยแจกไปให้แล้วในภาคเรียนที่แล้วแล้วบางคนก็มีแตกบ้างหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะชำรุดไปบ้างก็สามารถซื้อใหม่ได้นะคะ โอเคค่ะเอาที่ผู้ปกครองและนักเรียนสะดวกนะคะ แต่ต้องแยกกันทานแยกกันกินแล้วนะคะคือจะไม่ใช้กระบอกน้ำร่วมกันไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกันแล้วนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะมาตรการโรงเรียนก็จะมีการยืนวัดไข้ยืนแบบ รักษาระยะห่างแบบนี้นะคะดังรูปนี้เลยค่ะแล้วก็ใส่เฟซชิลด์ใส่แมส ดังรูปนี้เลยค่ะ ค่ะเนี่ยอุปกรณ์ที่โรงเรียนให้ใช้ก็จะมีแบบนี้นะคะมีถุงผ้านี่ก็จะติดชื่อนักเรียนชื่อเล่นของนักเรียนไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีกล่องข้าวค่ะกล่องข้าวเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช้อนส้อมแล้วก็อันนี้ก็คือ กระบอกน้ำส่วนตัวของนักเรียนคือจะไม่ใช้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ผู้ปกครองจะจัดหาให้นักเรียนนะคะจะเอาแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของผู้ปกครองและความสะดวกของนักเรียนค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเอกสารในเพื่อเอามาทำประกัน ก็จะมี ที่อยู่ปัจจุบันเบอร์โทรศัพท์ที่ ติดต่อได้ของผู้ปกครองแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนนะคะให้ผู้ปกครองเตรียมมาให้ครบนะคะ โรงเรียนจะทำประกันให้กับนักเรียนนะคะประกันอุบัติเหตุ โอเคค่ะ ค่ะก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าผู้ปกครองคนไหนนะคะ ยังฟังครูไม่เข้าใจก็สามารถทักมาส่วนตัวทักมาถามครูได้หรือว่าจะฟังวิดีโออีกหลายๆรอบก็ได้นะคะเพื่อความเข้าใจแล้วถ้าสมมติว่า จะติดต่อครูเดี๋ยวครูให้เบอร์โทรไว้นะคะผู้ปกครองเตรียมจดเลยนะคะค่ะ085ค่ะ359 2649อีกรอบนะคะ085 359 2649ครูลินค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงทักมาส่วนตัวหรือว่าโทรมาถามได้เลยนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ